สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผม Touch นะครับ มาเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตตัวละครกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทำไกด์ใหม่หมดเลยนะครับ แอล ดี Cloud บริการเช่ามือถือคลาวด์ที่ใช้ได้ทั้งมือถือ iPhone Android แล้วก็ พี ซี Browser สามารถปล่อยบอทได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้น สิบ บาทต่อวัน Short Review แอล ดี Cloud ที่ผมใช้เป็นประจำอ่ะอันนี้ผมก็จะเปิดฟาร์มปกติเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็จะไปทำอะไรเล่นอะไรได้ปกติ โอเค ทีนี้ผมคลิกแอปพลิเคชัน แอล ดี Cloud ขึ้นมาเนาะอ่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมาอยู่บนคลาวด์นะครับ ผมไม่ได้ใช้แค่ปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ เอฟ เค เท่านั้นนะครับ ผมสามารถเอ่อเข้ามาที่ แอล ดี Cloud แล้วผมก็ดึงของได้ด้วย สามารถทดลองใช้ฟรี ลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่าง เดี๋ยวเริ่มต้นที่ equipment นะฮะ พอดีของม่วงมันเข้าแล้วผมไม่ได้อัปเดตนะครับ ทีเนี้ยของม่วงอ่ะ ปกติแล้วอ่ะเราจะมีแค่เสื้อเกราะเนาะ แล้วก็หอกป่านะครับ คือตอนนี้ของม่วงฝั่งซ้ายเนี่ยคือครบหมดละนะครับ อ่ะทีนี้คำถามยอดฮิตเลยว่า เอ้ยพี่ครับผมทำของม่วงฝั่งซ้ายอันไหนก่อนดีนะครับ คือถ้าเป็นต้องผมต้องแยกเป็นสาย skill แล้วก็สาย เอ เอ อีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะส่วนใหญ่ผมจะพูดแค่สาย เอ เอ นะครับ อ่ะทีนี้สาย เอ เอ อ่ะเราต้องทำอะไรก่อนนะครับ คือต้องทำโล่ก่อนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าโล่เนี่ยพอมันบวก สิบห้า แล้วอะครับ มันได้ เอ ที เค เอ ที เค มาค่อนข้างเยอะเนาะ เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ เนี่ย Verify สิบห้า เอ ที เค บวกแปด เอ็ม เอ ที เค บวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หลังจากบวกแปดเนี่ยเราได้ตัวของ damage เพิ่มขึ้นอีก เห็นไหม increase damage เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือยังไงก็ต้องทำโล่ก่อนนะครับ อ่ะทีนี้หลังจากทำโล่เสร็จแล้วทำอะไรต่อนะครับ เอ่อ ถ้าทำต่อเนี่ยจะเป็นคุมอลิสนะครับ คือถ้าเป็นสาย skill แบบนะ อ่ะ แต่ต้องบวก สิบห้า นะครับ คุมอลิสต้องบวก สิบห้า นะ ถ้าคุมอลิสไม่บวก สิบห้า อาจจะยังไม่ต้องทำนะครับ ใช้ สิบสอง ไปก่อนได้ แล้วก็อาจจะยังไม่ต้องทำนะครับ อ่ะ ต่อไป เอ่อ จะเป็นพวกเครื่องประดับเลยนะครับ อ่า ถ้า fairy เนี่ยทำไปก่อนเลยนะครับ เอา fairy เอาแค่บวกสิบพอ เนาะ เอา fairy แค่บวกสิบพอ เพราะว่าตัวของเอฟเฟกต์ตัวของ fairy อะครับ เอ่อ มันจะได้แค่บวกสิบห้าเนี่ยเห็นปะ มันจะได้แค่ตัวของ Berserker Rage เนี่ย มันจะได้แค่หนึ่ง sec คือมัน มัน มันแบบ มัน no โยชน์นะฮะ เนาะ ทีนี้ก็คือเอาแค่บวกสิบพอนะครับ ส่วนประดับเนี่ย จริงๆ มันต้องใส่แมวนะครับ แต่ว่าพอดีผมตีแมวแตก เนาะก็คือตอนนี้ถ้าเป็นคู่เซตนะครับใน พี วี อี เนี่ยผมจะใส่แมวแต่ต้องบวกสิบสองนะ เออแมวกับ fairy อันหนึ่ง นะครับ ส่วนตัวของอันนี้ผมใส่ก่อนเพราะว่าตีแมวแตก นะฮะก็คือแมวจะแรงที่สุดนะครับแมวบวกสิบห้าจะแรงที่สุดแต่ว่าก็คือใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ เนาะแต่ว่าถ้าใครไม่มีแมวเนี่ยไปหาแหวน Dark Lord มาใส่ก็ได้ครับแหวน Dark Lord ใส่แค่บวกสิบพอละ เนาะแหวน Dark Lord ใส่แค่บวกสิบพอแล้วแล้วก็ damage เนี่ยจะแรงกว่าโอลินโกฟ นะครับแต่ว่าเอ้ยถ้าใครแบบไม่มีแมวไม่มีแหวน Dark Lord เนี่ยใส่เป็นขัดแอดได้ไหมใส่ได้ นะครับขัดแอดก็คือบวกสิบสอง ก็คือใส่ได้เลย จะแรงกว่าตัวของแหวน Dark Lord ละ นะครับแต่ว่าแมวยังแรงสุดอยู่ดีนะ นะครับเพราะว่าผมอาจจะใส่ fix fairy อันหนึ่ง นะครับเพราะว่าด้วยด้วย option มันค่อนข้างดี นะครับอ่ะทีนี้แหวนเสร็จแล้วต่อไปคือเป็น rune boots นะครับ rune boots เนี่ยบวกสิบสองบวกสิบห้าก็ค่อนข้างแพงเหมือนกัน นะครับเพราะว่าบวกสิบสองเนี่ยเราได้ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค เพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะครับส่วนบวกสิบห้าเนี่ยจะได้อย่างละหก นะครับจริงๆจริงๆก็ถือว่าคุ้มนะ เออส่วนเอ่อ option เนี่ยก็คือเป็น ไอ เอ็น ซี เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมแนะนำนะ ดึงสิบห้ามาเลยจะดีที่สุดนะครับสำหรับ rune boots แล้วก็ค่อยมาหา option เองที่หลังเนาะจะดีที่สุดนะครับอ่ะโอเคอันนี้เป็นลำดับของม่วงเนาะทีนี้การ์ดอ่ะ ตอนนี้ผมใส่อะไรอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มที่โล่นะครับโล่เนี่ยการ์ดเนี่ยจริงๆถ้าเป็น พี วี อี เนี่ยถ้าเป็น Oracle อะไรอย่างเงี้ยผมจะใส่ตัวของม้าน้ำ นะฮะจะใส่ของม้าน้ำไปเลยเอ๊ะม้าน้ำอยู่ไหน เออจะใส่ม้าน้ำนะครับ ลง Oracle แต่ถ้าเป็น เอ่อหอดาวก็จะใส่เป็น Loot นะครับเพราะว่า Loot เนี่ยมันกันตัวของ Undead ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตัวส่วนใหญ่ในหอดาวเนี่ยก็คือเป็น Undead หมดเลย นะครับอ่ะส่วน อาวุธผมจะ fix ตลอดนะ นะครับผมใส่เป็น Drake แล้วก็กับ มิดลีดอันนี้คือ fix ตลอดนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนเลย เนาะอ่ะส่วนเสื้อยังใส่เป็นมูนักอยู่นะครับ แล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยจริงๆผมจะใส่เป็น เอ่อดูลาฮาน เนาะเอ๊ะไปไหนแล้วนะ อ่ะ ตึ๊ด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  อาจจะใส่เป็นการ์ดนี้นะครับเพราะว่ามันทำให้ตัวของ Overbrand แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเออ ผมคิดว่าถ้าเป็นสาย เอ เอ เนี่ยใส่แมงแมงวันเขียวเนาะที่มันเป็น เอ่อ ตี เอ เอ อ่ะ แล้วก็บวกค่า เอ เอ เอ่อตาม เอ จี ไอ อะครับ อันนั้นน่าจะแรงที่สุดนะครับรองลงมาจะเป็นเวกาบอล นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ การ์ดนะครับ Dragonfly เนี่ยก็คือน่าจะแรงสุดนะครับรองลงมาก็คือจะเป็นเวกาบอลซึ่งอันนี้ไม่มี โอเคไม่เป็นไรจะเป็นเอ่อ หมา mini boss อะครับ เนาะซึ่งตอนนี้คนแบบดึงค่อนข้างเยอะมันเลยขาดตลาด นะครับอันนั้นเป็นส่วนของ ผ้าคลุม นะครับส่วนเสื้อกล้ามเนี่ย เอออ่ะผมอาจจะข้ามไปหน่อยละกันคืออลิสกับเสื้อกล้ามเนี่ยจริงๆถ้าถ้าดูคลิปเอ่ออลิสกับ versus กับเสื้อกล้ามแล้วเนี่ยจริงๆเสื้อกล้ามไม่จำเป็นต้องทำ นะครับใส่คลุมอลิสไปยาวๆได้เลยเสื้อกล้ามอาจจะยังไม่จำเป็น นะครับสำหรับเออแต่ถ้าใครมีงบประมาณก็ทำก็ได้ครับ เออแต่ถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมไม่จำเป็นฮะ เนาะส่วนเอ่อรองเท้าเนี่ยผมจะใส่เป็น Time Holder นะครับแล้วก็สลับกับ Moonlight แค่นั้นเลยแต่ว่าเออใส่ Time Holder ได้เลยครับ เนาะ ส่วนประดับเนี่ยผมจะใช้เป็นบาโฟอันหนึงนะครับบาโฟแลบ อันนึงแล้วก็เป็นโยกเยกเหมือนเดิม นะครับส่วนบาโฟแลบเนี่ยจะสลับกับ การ์ดพวกการ์ดธาตุ อะไรเงี้ยครับตามสถานการณ์ เนาะ อ่ะโอเคทีนี้จบของสวมใส่ไปแล้ว มาต่อกันที่ stat นะครับ stat ผมตอนนี้ถ้าใครดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ยผมจะบอกเสมอว่าเอ้ยต้องอัพเฉลี่ยเฉลี่ยกัน นะครับแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเอ่อด้วย เอ เอส พี ดี ผมมาที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องอัพแล้วอะครับ มันตันไปแล้ว อ่ะถ้าผมกินยา อ่ายา เอ จี ไอ ใช่ไหม เอ เอส พี ดี ผมจะตันไปละ สี่ร้อยแปดสิบ มันตันโดยที่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปอัพ เอ จี ไอ นะครับเอ่อผมเลยไม่ได้อัพ เอ จี ไอ ละณปัจจุบัน ทีนี้ก็จะลง Strength เก้าสิบเก้า Int เก้าสิบเก้า แล้วที่เหลือเป็น Luck เลยครับ Dex ผมไม่อัพครับ เพราะว่าฮิตเนี่ยมันค่อนข้างตีโดนทุกตัวละ ห้าร้อย ในใน พี วี อี นะครับ ส่วน Vit เนี่ยไม่ได้อัพเหมือนกัน เพราะว่าพารามันมีแก๊งแก๊งเนาะ พอพอพอพารามันมีแก๊งแก๊งแล้วเนี่ย แล้วผม ใส่การ์ด Goblin Lead ตลอดหนึ่งอัน นะครับ มันทำให้ผมอะ gen เลือดกลับมาได้ทันตอนดูดเลือด อ่าอันนี้เป็น key หลักเลยนะ นะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นสาย skill เนี่ย ก็จะใช้เป็นตัว เอ่อ Cobalt Leader ได้ นะครับ เออ อ่า stat ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครยังอัพ เอ เอส พี ดี ได้ไม่ถึง สี่ร้อยแปดสิบอะครับ ก็พยายามอัพ เอ จี ไอ ให้ Attack Speed ถึง สี่ร้อยแปดสิบ ครับ อ่า แค่นั้นเลย แล้วก็ที่เหลือจะเป็น Strength Int แล้วก็ Luck ได้เลยครับ โอเค ส่วนถ้าเป็น skill ตอนนี้ผมอัพ skill เป็นอย่างนี้เลย แล้วผมใช้เป็นปัจจุบันใน พี วี อี นะครับ ก็คือจะเป็นอันนี้อันนี้หน้าแรกไม่มีอะไรเนาะ Bash ห้า ไม่น่าเบบอันผมขอข้ามแล้วกันนะครับ ส่วนที่จะอัพไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย น่าจะเป็นหน้านี้นะครับ ก็คือเอ่อผมจะไม่อัพ Devo นะฮะ ส่วน Auto Guard เนี่ยอัพสิบอยู่แล้ว Spear Quicken เนี่ยเอาแค่สิบพอเอ่อ Spear Mastery ผมอัพยี่สิบ แล้วก็อันนี้เป็นเอาให้ถึกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หอดาวมันเยอะเนาะ เออ จะต้องมาทำอัพอันนี้ให้ให้เอ่อรับ damage ฝั่ง undead อะน้อยลงค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ต้องอัพนะ อืม Devo ไม่ต้องอัพแล้วครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเอ่อ skill ของ Paladin เนี่ย เอ่อบางคนเนี่ยเขาก็จะอัพตัวของเอ่อ Providence ด้วยนะครับ เดี๋ยว Providence เนี่ยผมจะอัพใน จี วี จี แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้อัพนะครับ ก็คือจะ Defending Aura เต็มนะครับ Retribution เต็ม Fate เต็ม แล้วก็ Build เต็มเหมือนเดิมครับ อ่า ส่วนของ Royal Guard เนี่ย อันนี้ก็คือแปลกๆ ใหม่ๆ นิดนึงนะครับ เอ่อ พอดีผมลง Oracle เนาะ แล้วมันจะต้องใช้เอ่อ Command of Charge ค่อนข้างบ่อย เวลาเราเจอโลลินะฮะ ทีเนี้ย เอ่อ ผมก็อัพ Earth Dive เนาะ Shield of Defense ที่มันทำให้เราได้ค่า เอ่อ เอ็ม เอ ที เค กับ เอ ที เค เพิ่มขึ้นมา ค่อนข้างเยอะนะ ผมได้มาประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับสำหรับเอ่อ skill นี้นะครับ แล้ว Command of Charge เนี่ยเอาไว้ลง Oracle เวลาเราเราเราเจอโลลินะครับ มันจะทำให้เราไม่โดน knockback แล้วก็ไม่โดน slow ที่เนี่ยเนี่ยนะครับ อืมสมมติเราเจอไอเจอโลลิใช่ไหมครับ เราก็กด Command of Charge ได้เลย แล้วเราแล้วเราจะไม่โดนเอ่อ knockback ของโลลิอ่าแล้วมันจะทำให้เราเดินชนได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้อัพหนึ่งเป็นทางผ่านเฉยๆนะครับ แล้วก็ Inspiration สิบ Inspiration ต้องอัพสิบนะครับ เพราะว่ามันบวก hit กับ เอ ที เค เอ ที เค ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ Spear Thrust เนี่ยอัพไว้เพื่อเอาเจาะเกราะนะครับ แล้วก็ Pen อ่า Overbrand อัพสิบอยู่แล้ว อ่าทีนี้ Royal Guard ฝั่งของ Master Skill เนาะเอ่อถ้าลำดับนะครับ Instant Slash เนี่ยจะต้องห้านะครับเอ่อ Provoke หนึ่งเอ่อ Auto Guard หนึ่ง แล้วก็อันเนี้ยจะอัพเต็ม สิบ ก่อนนะครับ พอ skill สี่อัพเต็ม สิบ ปุ๊บ เราย้อนกลับมาที่ skill หนึ่งให้เต็ม สิบ นะครับ แล้วก็กลับมาอัพตัวอัพกลับมาอัพ Auto Guard ให้ สิบไอ้ให้ ห้า นะครับ แล้วก็อันเนี้ยแล้วแต่คนจะอัพไม่อัพก็ได้ไม่จำเป็นนะครับอ่ะโอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ skill อ่ะต่อไปเป็น rune Rune จริงๆก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน นะฮะ เปลี่ยนแค่ว่า Battle Chant นะผมไม่ได้อัพแล้ว นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัพเต็มเนาะทีเนี้ยมันมันเหลือแล้วฮะ จะไปอัพอะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวผมขึ้น skill ให้อัพเอ่อขึ้น rune ให้อีกทีหนึ่งว่าผมอัพอะไรบ้างนะปัจจุบัน นะครับพออัพพวกนั้นเสร็จแล้วอ่ะเราก็แค่มาตามเก็บฮิตตามเก็บ เอ ที เค ให้ครบ นะครับ แค่นั้นเลยสำหรับ rune โอเค ส่วน Memory อ่าไปที่ Memory กัน คือ Memory เนี่ย เอ่อ ถ้าตอนนี้ผมจะมีอันที่ สามสิบ แล้วผมกดเองเนี่ย น่าจะมีแค่อันเดียว นะครับ น่าจะอยู่ในนี้ไหม อันนี้ไม่ได้ อันนี้สุ่มแล้วมันได้อันนี้นะฮะ น่าจะอยู่แหวนสักอันหนึ่ง โอเค ก็คือจะเป็นแบบ ถ้าเรา completely ignore นะครับ เราจะได้ final damage เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าทีเนี้ยการที่เราจะทำให้ completely ignore ได้เนี่ย ต้องย้อนกลับไปดูในคลิปที่เป็นเรื่องของ ignore def ของผมเนาะ อ่าแต่ถ้าเล่าสรุปสรุปจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าหอกปลาเนี่ยครับจะต้องเปลี่ยนมาเป็น ignore def ยี่สิบ นะครับสำหรับดันใหม่ๆเนาะแล้วก็ Alice เนี่ยต้องบวก สิบห้า เพราะว่าเราจะได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ จริงๆเสื้อกล้ามมันทำได้แล้วมันอาจจะเจาะเกราะไม่ถึง นะครับ เออส่วนถ้าเป็น stat overall เนี่ยผมจะใช้เป็น เอ่อ ignore def สิบสอง นะครับ แล้วก็ ส่วนเอ่อ mem ใหม่เนี่ยผมจะใช้เป็น all res นะครับ ส่วนเอ่อขั้นที่สองเนี่ยผมเล่นแอดด้วยผมจะเลยจะเอาฟรีไว้ไว้ สาม อันนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็น max เอส พี เพราะว่าผมเล่นมองด้วย นะครับ ส่วนอันนี้ผมจะเอาเป็น completely ignore หมดเลย เพราะว่า เอ่อทั้งแอดทั้งพาราเนี่ยครับมันมันใช้ตัวนี้แต่ว่าชูล่าอาจจะไม่ได้ใช้ นะครับ อ่า memory ประมาณนี้ โอเคครับ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการอัปเดตตัวละครนะครับ ทั้ง stat skill rune ต่างๆ นานานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเดี๋ยวฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ